จะดีแค่ไหนถ้าคุณสามารถสร้างรายได้ง่ายๆจากรอบตัวคุณกับยุคใหม่ของการสร้างรายได้จากการใช้ใจ่ายของคุณไม่ว่าจะช้อปปิง้งจองโรงแรมร้านอาหารตั๋วเครื่องบินจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือแม้แต่ค่าโทรศัพท์ทั้งหมดนี้ที่จ่ายไปจะกลับกลายมาเป็นรายได้ของคุณทันทีกับ Startup p l a t ลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลนด้วยแอปช็อปเจนิกแอปแรกและแอปเดียวในประเทศไทย ธุ看看รก <oh. ิจแนวใหม่เพ oh. um> um ิ่งเปิดตัวมาเป็นแอปพลิเคชันตัวกลางที่รวมทุกการใช้จ่ายของคุณมาไว้ในที่เดียวสมัครง่ายเพียงกรอกข้อมูลยืนยัน OTP และดาวน์โหลดแอปเพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานระบบและสร้างรายได้ง่ายๆกับมิติใหม่ของการสร้างรายได้ไร้กดจํากัดด้วย ShopGenix สนใจรีสมัครมาเป็นต้นขายธุรกิจกับเราได้เลยสมัครฟรี